มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้า ไปครับผมต่อเนื่องจากที่รัก ไปยาวๆ ปุ๊บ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 อุ้ยถึงก็ หยุดได้เลยนะเนี่ยหยุดได้เลยนะเนี่ย เอาเช้าชอบเอาสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับพี่ ริตเติ้ลบอยนะครับผมวันนี้ก็มานำเหนอเกมของค่าย PG นะครับผมเป็นเกมที่มีชื่อว่า Pinata นะครับ Win โอ้โห เหมือนเฮ้ย เป็นเกมใหม่ ล่าสุดนะครับผมโอ้โหบอกเลย ผมก็ต้องสุดกลับให้เพื่อน <laughs> หน่อยราวกันนะครับผมเบาๆบางๆไปก่อนหนึ่งที เอาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่อาริเติ้ลบิทอาริเติ้ลบอยคนนี้หน่อยนะครับ <laughs> อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับผมว่าวันนี้นะอันนี้คือคักครับผมไปสปูนเข้าไปสปูน มาครับผม อัพ จาดาปั๊บดาดับดาดาปั๊บเอาดูไว้เอาดูไว้ดูไว้เดี๋ยวพี่ตามหานะครับผมน้อง อะไรเมรอนนะครับผมปีที่แล้วน้องอีกี้ปีนี้น้องเมรอนเจอผมแน่ บอกเลยว่าเมรอนเจอนะครับผม ไม่เอาขวดเขิดร่อนนะ <laughs> ขันเขินไม่เอานะ ไปครับผมยาว อุ้ยภาพสวยดีนะ ดนตรีก็ อันนี้ก็ต้องเต้นหน่อยละจุบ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 ปุ๊บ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  โอ้โห เดี๋ยวผมจัดหนักนะครับผมจัดหนักให้เพื่อนๆได้รับชม ดูว่ามีความบันเทิงแน่นอนนะครับผมรับความบันเทิงไปเต็มๆนะครับผม <laughs> โอ้โห วันนี้เขินแย่มากเลยเขินแย่เลย ไปร้านอาหารตามสั่งป้าบอกว่าเอาอะไรรูปหล่อ <laughs> ตอนแรกจะสั่งจานเดียวนะตอนนี้สั่งไป2 จาน <laughs> อ่ะครับผม ยาวเข้าไป อุ้ยภาพสวยนะ อ่ะ อันนี้คือออเดิร์ฟนะครับผมนี่ผมจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆดูเลยว่าผมว่าอ่ะ นอกไม่สวยนะครับเอ้ยในไม่สวยนะครับผมงั้นนอกก่อนละกันนะ ขอนอกก่อนอุ้ย เอา มาครับมาครับมาครับอุ้ย เอาดิอุ้ย เข้ายาวเข้ายาว มา ยาวๆครับผมยาวๆยาวๆดอกนี้ปรบมือไปหนึ่งที เฮ้ยอย่าบอกนะไม่ลงมาแล้วมาแล้วสวยสวยดอกนี้สวยครับดอกนี้สวยเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมไม่ใช่ไหมว่าโอเคครับผมไป ยาวๆยาวๆ ไรโอระกะไรเอะเข้าไป <laughs> เอาหูยดู ดอกนี้ เป็นยังไงว่ามา เฮ้ยบิ๊กเข้ามาก่อนครับปั๊บ สวยครับโอ้โห เหมือนแบบพวกแบบพวกอโลฮาอะไรไม่รู้นะ ผสม เกมนี้มันเหมือนเกมอีกเกมแบบพวกฮาวายผสมไอ้นี่นะ วายเบเนโตอ่ะใช่ปะเป็นหัวกะโหลกอ่ะแต่นี้ สดใหม่ไงอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้า ไปครับผมต่อเนื่อง จากที่รัก ไปยาวๆ ปุ๊บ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 อุ้ยถึงก็ หยุดได้เลยนะเนี่ยหยุดได้เลยนะเนี่ย บอกได้เลยว่าหยุดเลย เพราะว่าแต่ละเกมนะของผมนะผมจะอยู่ใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวเข้าแล้วก็ออก ได้แล้วก็ชิง มาดิอาริปูอาริปูอาริปูโอ้ยพลิกที่เอ้ยมันเป็นเกมเม็กซิโกแน่เลยนะครับ ดูดิเนี่ยเป็นแบบพลิกเนี้ยนะผมจำได้ บ้านเกิดผมอยู่ข้างๆสหรัฐอเมริกา <laughs> จัดไปครับผมยาวยาว มาอีกนั่นแหละไหลมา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  อะไรมาที่จานที่รัก เอายังไง ว่าไม่ได้นะสวยอยู่นะโอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะหอมปากหอมคอนะครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากไปรับชมเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผมคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย